Hello dogs ฮ่องฮ่อง Chicken กู Crows Crows แม่วัวนม Let's go แม่วัวนมไปเลย ว้าว Hello พี่ ducks เป็ดกับกับกาหมุนรอบตัวเองหรือเปล่านี่โอ้โหมาแววมีแสงด้วยนี่ ออกมาจากข้างหลังเขานะครับ ว้าวกับกับกับโอเค ว้าว King Kong let's go ว้าวโอ้พี่คิงคองหน้าตาโหดมากเลยโอ้โหตูดแอ่นด้วย ว้าว โอเค เราไปดูตัวใหม่กันดีกว่า ว้าว อีกัวน่ามาแล้ว ว้าว อีกัวน่า โอ้ว้าว มาเลย อีกัวน่า สัตว์เลื้อยคลานนะทุกคนดูเลยเข้าไปแล้ว เย้แล้วก็จะมี crocodile จระเข้อ่ะเลื้อยคลานไปด้วยกันเลย โอ้โหสองตัวไปแล้วไปแล้ว พี่จระเข้ไปก่อนแล้ว อีกัวน่าตามไปเลย โอ้โห ว้าว สุดยอดไปเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า Buffalo พร้อม ไปเลยเจ้า buffalo โอ้โห ว้าว โอเค เราลาทุกคนไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ